เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ
เชื่อไหม ว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ นอกจากจะเห็นหน้าตัวเองในกระจกแล้วเห็นหน้าไอ้ต้องแล้วเนี่ยเห็นหน้าแกมันเหมือนกับฉันเลยว่ะ บอกแล้วไงว่าอย่ามามาทำไม มาทำไมฮะถ้ามา ตกลงกันแล้วนะว่าเงินก็รับไปแล้วอะ
ผมไม่เล่นคุณช่วย ผมมีปัญหาคนในหมู่บ้าน
ฮะ
พลั้งมือไปฆ่ามันเข้า ตอนนี้ตำรวจตามหาผมอยู่เนี่ย ผมก็เลยอยากจะมาขอที่พักในวังเนี่ยที่หลบซ่อน
แกจะบ้าเหรอวะ แกมีสมองคิดว่ามันแกฆ่าเขาแล้วมาอยู่ในวังเนี่ย บ้าเปล่าฉันก็ซวยดิ ไม่ได้
ไม่ได้ได้ยังไง ในวังนี่ออกใหญ่โตกว้างขวาง ผมขอที่หลบซ่อนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นน่ะเขามาหลบอยู่ในนี้นะ ทางกายมีทางเข้ามาค้นในนี้แน่ๆ
ถ้าอยากจะอยู่ที่เล็กน้อยก็อยู่ที่บ้านเนี่ยว่าที่นี่มันใหญ่เพราะคนมันเยอะมันเต็ม
นี่ ถ้าคุณไม่ช่วยผม ตูนเองเนี่ยจะเดือดร้อน
อะไรนะ แกกล้าพูดอย่างนี้ฉันนะ
นี่ ผมพูดจริงนะ ผมไม่ได้ขู่คุณ ถ้าคุณไม่ช่วยผมเนี่ย ผมจะเปิดโปงคุณว่าคุณเนี่ยสั่งผมฆ่าคุณต้อง เพียงแค่ต้องการวังแสงสูรย์ ผมจะบอกให้ทุกคนให้รู้ ว่าไง
ฆ่าไอ้ต้องเพราะรักน้องดาวน้องดาวรักน้องดาว สอนกี่ทีไม่รู้จักจำวะฮะ จะอยู่นานเท่าไหร่ล่ะ อยู่ที่นี่ไปก่อนละ หาเรื่องให้ฉันจริงๆเลย แล้วอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องออกไปไหนเข้าใจไหมอย่าออกไปเพ่นพ่านเป็นอันขาด แล้วเดี๋ยวฉันไปเอาข้าวมาให้แกกินเองไม่ต้องออกไปหาที่ไหนหรอก ไอ้ งูเห่า มีพิษด้วยยิ่งกว่าหมาอีกมึงอะ รู้จักน้อยไปแล้ว ที่ต้อง
แขกที่มาพักเมื่อกี้เป็นใครเหรอคะ พี่ต้อย
แค่ มันไม่ใช่ค่ะคือ ต้อยอะ น้องดาวครับน้องดาว
น้องรู้ความจริงหมดแล้วค่ะพี่ต้อย น้องรู้ความจริงหมดแล้วค่ะ พี่ต้อย
ก็ต้อยเราก็เผาทำพิธีเสร็จไปแล้วไงคะ หรือว่าน้องดาวไม่รักพี่ต้องคนนี้แล้วเหรอครับน้องดาวมาพูดแบบนี้น้องดาวพี่น้อยใจนะคะหรือว่าน้องดาวอยากให้พี่ตายเหรอคะ พี่น้อยใจนะคะน้องดาวคะ
จริงเหรอคะ
น้องดาวคะจริง
จริงเหรอคะ
น้องดาวครับน้องดาวมาผลักพี่ทำไมอะ
พี่ต้อย ทำอย่างนี้ได้ยังไงอะ
น้องดาวก็ใจเย็น
พี่ต้อยไม่ต้องมาปิดบังน้องเลยนะ
น้องดาว
น้องรู้ว่าพี่ต้อยฆ่าพี่ต้อง
แต่ว่าพี่
เป็นตัวแทนของหมอใหม่ของสุริยศักดิ์พี่ต้อยทำอย่างนี้ได้ยังไงพี่ต้อยทำได้ยังไงพี่ต้อยฆ่าพี่ต้องได้ยังไงทำได้ยังไง
พี่ไม่เคยเสียใจเลยฮะ พี่ไม่เคยเสียใจเลยแม้แต่นิดเดียวที่พี่ฆ่าไอ้ต้อง น้องดาวจะให้พี่ทำยังไงอะคะ รู้ไหมว่ามันทรมานแค่ไหนอะคะ มานั่งใส่ชุดเนี่ย ร้อนก็ร้อนอะ พี่ทำทุกอย่าง ว่าพี่รักน้องดาวแล้วค่ะ พี่ไม่เคยทิ้งน้องดาวไอ้ต้องมันสมควรตายมันทิ้งน้องดาวอะแต่พี่อยู่ตลอดแล้วพี่อยากให้น้องดาวเห็นความรักที่พี่มีให้น้องดาวน้องดาวไม่ต้องรักพี่ก็ได้แต่พี่รักน้องดาวคนเดียวพี่ยอมมากับพี่ พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ตั้งแต่เด็กจนโตมา น้องดาวไม่เคยเห็นความรู้สึกของพี่
ไม่เป็นไรค่ะ น้องไม่โกรธพี่ต้อยเลยค่ะ น้องรู้ว่าพี่ต้อยทำไป เพราะว่าพี่ต้อยรักน้อง เพื่อตอบแทนความรักที่พี่ต้อยมีให้น้อง น้องจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครค่ะ พี่ต้อย
น้องดาวเห็นแล้วเหรอคะ
น้องรู้ค่ะพี่ต้อยรักน้อง
ตั้งแต่เกิดมาพี่ไม่เคยต้องการใครพี่รักน้องดาวคนเดียวแล้วพี่ถึงทำทุกอย่าง แล้วน้องดาวรู้ไหม แล้วสิ่งที่พี่ดีใจที่สุด ไอ้กระดูกของมันเนี่ยที่อยู่ในห้องพระ ของใครก็ไม่รู้ ของคนเจ้าของพี่ไม่ใช่ของไอ้ต้องไม่สมควรตายค่ะ โอ้ย
ฉันจะทำยังไงดีนะ จึงจะพิสูจน์ได้ว่า คนที่อยู่ตอนนี้คือคุณต้อยไม่ใช่คุณต้อง ฉันจะทำยังไงดี